อยากเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ แต่ไม่มีทุนทำยังไงดีคะ คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แพลตฟอร์มระบบ The Rich Online ของเราที่สามารถรวมนายหน้า ไม่ว่าจะเป็นขายฝากอสังหาริมทรัพย์นะคะทำ Affiliate นะคะ หรือว่าขายคอร์สรับผลิตสินค้าอยู่ในกลุ่มนี้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องจัดส่งสินค้าเองบริษัทของเราจะส่งสินค้าให้นะคะ วันนี้หากเราเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากมีรายได้บนโลกออนไลน์ เราสามารถที่จะเริ่มต้นจากการเรียนรู้ได้ไหม ถ้าเราบอกกับตัวเองว่าฉันสามารถเรียนรู้ได้ฉันพัฒนาได้ คุณก็สามารถที่จะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ อย่ามีข้อแม้ อย่ามีข้อแต่ให้กับความสำเร็จนะคะ แต่เราจงเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้บนโลกออนไลน์ ยิ่งวันนี้ค่ะทุกคนคะเรามีกลุ่ม community สอนให้กับทุกคนฟรีๆเลยนะคะ เริ่มต้นจากการเรียนรู้แล้วชีวิตคุณจะดีตลอดกาลนะคะ หากเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นจากช่องทางไหน ก็แค่เลือกและก็ตัดสินใจที่จะลงมือทำค่ะ เรียนและลงมือทำเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องลาออกจากงานประจำก็สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมได้อย่างง่ายๆสบายๆ ระบบนี้ตอบโจทย์สำหรับทุกคนเลยค่ะ ใครสนใจอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่ม community นี้นะคะทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ